วันนี้เราจะมาดูวิธีการเก็บเด็กนะคะ เวลาเด็กเข้ามาในห้อง ถ้าอยากให้เด็กๆเงียบเสียงนะคะ ก็ให้เด็กได้ร่วมกิจกรรมนะคะ ฉันมีบ้านหลังสวย มีประตูด้วยช่างงามน่าดู มีเด็กเล็กๆนั่งอยู่ที่พื้นงามหรูทั้งหมดสิบคน หนูจ๋าอย่าเสียงดัง ควรระวังผู้อื่นหนวกหู หนูจ๋าต้องเกรงใจครู คุณหนูหนูต้องคุยเบาๆ ตัวของเจ้าจะได้เป็นเด็กดี ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ดังภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำชุ่มฉ่ำเย็น ดังนภาอากาศอันบางเบา